บ้านหลังนี้ครับต้นไม้ร่มรื่น แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเยอะทีเดียวครับ เพราะตั้งอยู่บนเนื้อที่ถึง สองไร่ สิบแปด ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จด้วยนะครับ อยู่ในเขตของตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีครับ นอกจากมีพื้นที่เยอะแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยเรายังมีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องปรับอากาศเนี่ยแถมเอาไปให้ด้วยครับ สามารถหิ้วกระเป๋าและเข้ามาอยู่ได้เลย ภายในมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้จุดเด่นอยู่ที่การเดินทางสะดวกมากๆครับ เราจะใกล้กับถนนไฮเวย์เนี่ยเพียงแค่ แปดสิบ เมตรเท่านั้น แล้วก็ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ สามสองศูนย์หก เพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ หน้าแปลงนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เมตรครับ ส่วนความลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เมตร แปลงนี้นะครับ มาในราคาเพียงแค่ สองล้านสี่แสนบาทเท่านั้นครับ รายละเอียดด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามเข้ามาดูกันในคลิปนี้ได้เลยครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่บริเวณหน้าแปลงของเราเรียบร้อยนะครับ หน้าแปลงเราเนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ครับ ที่เชื่อมต่อมาจากถนนไฮเวย์นะครับ เข้ามาเนี่ยก็เพียงแค่ แปดสิบ เมตรเท่านั้นเองครับ ด้านหน้านะครับ เราก็ล้อมรั้วเอาไว้เรียบร้อยแล้ว มีประตูบานสไลด์ให้แบบนี้เลยครับ แล้วก็เทคอนกรีตนะครับ ยาวไปถึงโรงจอดรถเลย ส่วนด้านข้างนะครับ เราล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้รอบด้านเลยครับ พื้นที่ตัวบ้านด้านในนะครับ อย่างที่บอกว่าแปลงนี้ สองไร่ สิบแปด ตารางวา มีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยทีเดียวครับ สามารถมาปรับปรุงพัฒนานะครับ จะปลูกต้นไม้เพิ่มเติม ทำสวนผสมผสานนะครับ หรือว่าเกิดว่าใครมีไอเดียจะมาปลูกสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติม อันนี้ก็ทำได้ครับ ศาลาอันนี้ซึ่งเป็นพื้นที่โรงจอดรถเพิ่มให้ด้วยนะครับ ใครที่มีเพื่อนๆญาติๆมานะครับ จะมาจอดรถในบริเวณพื้นที่จอดรถทางด้านนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นศาลานั่งเล่นนั่งพักผ่อนหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเลย ตรงนี้ครับเป็นมุมทางซ้ายมือของตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะมีหลักหมุดแนวเขตชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราล้อมรั้วเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเห็นว่าแนวเขตของเราครับจากหลักตรงด้านซ้ายมือนะครับ ไปจนถึงด้านหน้าทางด้านนู้นเนาะ แล้วก็ด้านหลังครับก็มีพื้นที่เหลืออีกเยอะนะครับ ซึ่งพื้นที่ด้านหลังครับ เราก็ล้อมรั้วเอาไว้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนนะครับ บริเวณหน้าบ้าน ซึ่งเราก็ปรับพื้นที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เทหินคุกสามารถเดินได้สะดวกสบายเลยครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครขับรถยนต์นะครับ หรือว่ามีรถเนี่ยก็สามารถขับเชื่อมต่อจากถนนคอนกรีตด้านหน้าบ้านนะครับ ซึ่งเราก็เทคอนกรีตเอาไว้ ยาวไปจนถึงบริเวณลานจอดรถที่อยู่ข้างตัวบ้านของเราได้เลยครับ ซึ่งก็สองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เป็นไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับนะครับ ที่ปลูกตกแต่งเอาไว้ด้านข้างให้ความสดชื่นได้ดีเลยทีเดียวครับ ถ้าเรามานะครับจากบริเวณด้านหน้าขับรถเข้ามาหรือว่าเดินเข้ามานะครับ จนถึงบริเวณลานจอดรถเนี่ยด้านหลังครับ เรามองผ่านไปที่หลังแปลงของเราเนี่ยก็จะมองเห็นวิวเขาสนได้ชัดเจนแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างครึ้มนิดนึงครับ ก็อาจจะเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะ แต่วันที่อากาศดีๆนะครับ เราก็จะสามารถมองเห็นวิวเขาสนได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ส่วนพื้นที่ด้านหลังครับ อย่างที่บอกไปเลยว่าตอนนี้เจ้าของยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะครับ ก็อาจจะดูรกไปบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะตัดหญ้าแล้วก็พัฒนาปรับปรุงเอาไว้ให้นะครับ รอลูกค้าเลย อันนี้คือมุมมองจากด้านหลังนะครับ ที่มองผ่านไปด้านหน้าบ้านก็จะเห็นว่าของเราเนี่ยขับเข้ามาก็จะเป็นคอนกรีตแบบนี้สบายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนนะครับ บริเวณ ด้านหน้าของตัวบ้านครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ อย่างที่เห็นว่าตัวหลังคาครับที่ก็จะมีการรั่วซึมบ้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับภายในตัวบ้านเลยนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขาต่อเติมออกมาด้านนอกนะครับ เป็นเหมือนศาลานั่งพักผ่อนนั่งเล่นเท่านั้นเองครับ อันนี้ก็สามารถปรับปรุงพัฒนาได้ง่ายๆเลยนะครับ รีโนเวทนิดหน่อยก็ได้ละ เราสามารถมานั่งเล่นในมุมนี้นะครับ แล้วก็มองบรรยากาศต้นไม้นะครับ ผ่าน แสงอาทิตย์นะครับ ยามบ่ายๆแบบนี้ไปนะครับ ก็ได้บรรยากาศที่ร่มรื่น แล้วก็ รู้สึกสดชื่นไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ บ้านหลังนี้ครับก็อายุประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ปีแล้วครับ เจ้าของเนี่ยก็ อยู่อาศัยอยู่ถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นว่ามีประตูแบบนี้ แล้วก็มีเหล็กดัดมุ้งลวดเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับพื้นที่ห้องโถงอเนกประสงค์ครับ ซึ่งก็จะเป็นห้องโถงสไตล์ตัว แอล นะครับ เข้ามาก็จะเจอพื้นที่โถงโล่งๆแนวยาวตรงด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มองไปทางขวามือครับ ก็จะเจอกับพื้นที่ห้องโถงที่มีสเต็ปสองชั้นนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนทางด้านนี้ หรือจะนั่ง ดูทีวีนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ได้ ในห้องนี้ครับเราก็จะมีเครื่องปรับอากาศเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เลยนะครับ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้ก็ยกให้กับทาง ลูกค้าไปได้เลยครับ และจะเห็นว่าถ้าใครเปิดแอร์นะครับ เราสามารถดึง partition นะครับ มาปิดกันแอร์ออกจากโซนที่เราไม่ได้ใช้ได้ด้วยนะ จากห้องโถงห้องอเนกประสงค์นะครับ เรามาดูห้องนอนกันบ้างครับ ห้องนอนที่หนึ่งครับ พื้นที่ใช้สอย สิบห้า ตารางเมตรครับ ภายในห้องก็มีเตียงแล้วก็มีตู้เอาไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับห้องน้ำภายในตัวครับสำหรับห้องนี้เราไปกันต่อเลยครับกับห้องนอนห้องที่สองครับ ห้องนี้ก็อยู่บริเวณโถงทางเดินทางด้านนี้นะครับ ภายในห้องครับมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สิบสอง ตารางเมตรครับ ด้านในก็มีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้ครบครันแบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูกันต่อกับห้องนอนห้องที่สามครับ ห้องนี้ปัจจุบันเจ้าของก็ครับเอามาใช้เป็นพื้นที่ห้องแต่งตัวครับ มีพื้นที่ใช้สอยที่ สิบสอง ตารางเมตรเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราเดินกันมาต่ออีกหน่อยนึงครับ มาดูพื้นที่ห้องรับประทานอาหารหรือว่าห้องครัวภายในกันครับ ห้องนี้นะครับมีขนาดพื้นที่ใช้สอยถึง ยี่สิบ ตารางเมตรเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันนะครับก็จะใช้เป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหาร แล้วก็เจ้าของนะครับก็ใช้เป็นพื้นที่รีดผ้าด้วยนะครับ หรือว่าพับผ้าเก็บผ้าทางด้านนี้ด้วยนะครับ ข้างๆกันครับก็จะมีห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องครับ ภายในก็จะมีอ่างอาบน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีฝักบัวพร้อมกับสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ จากห้องรับประทานอาหารนะครับ เดินกันมาต่อครับ ผมพาไปดูห้องครัวกันบ้างดีกว่าครับซึ่งครัวของบ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นครัวที่สไตล์เป็นครัวไทยนะครับ ก็จะเปิดโล่งเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีนะครับ เวลาที่ทำกับข้าวมีกลิ่นนะครับ ก็จะระบายอากาศได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวครับ แล้วก็เราจะมองเห็นบรรยากาศรอบๆสวนหลังบ้านของเราด้วยนะครับ จากจุดนี้ครับ เราสามารถเปิดประตูหลังบ้านออกไปนะครับ เป็นบริเวณพื้นที่ที่สามารถใช้เป็นพื้นที่ตากผ้า หรือพื้นที่นั่งเล่นอเนกประสงค์หลังบ้านก็ได้นะครับจากมุมมองภายในสวนครับ รอบๆเราก็จะเห็นพืชผักสวนครัวนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้เป็นแนวด้านหลังแบบเต็มพื้นที่เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ โครงสร้างเป็นอิฐบล็อกครับ หลังคาเป็นกระเบื้องรอนคู่นะครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ตารางเมตรครับสำหรับการเดินทางครับ แปลงนี้เราห่างจากถนนไฮเวย์นะครับ เพียงแค่ แปดสิบ เมตร ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินครับ สามสองศูนย์หก เพียงแค่ สามร้อย เมตร อย่างที่บอกไปครับ เราเดินทางไปที่แยกชัดป่าหวายนะครับ ตรงนั้นก็จะมีตลาดเนี่ยเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลสวนผึ้งก็เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่จะเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวในเขตอำเภอสวนผึ้งนะครับ ห่างจากเรา ยี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ และถ้าเดินทางมาจากขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จครับ อย่างที่บอกไปเลยว่าตั้งอยู่ในเขตของตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี กับเนื้อที่ สองไร่ สิบแปด ตารางวา ในราคา สองล้านสี่แสน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ